พิธีรับมอบบ้าน บ้านเพชรดอกแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ในวันอังคารที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2568 ตามกิจกรรมเดินวิ่ง Walk and Run แบ่งปันรอยยิ้มให้เด็ก สร้างบ้านให้นักเรียน บ้านเพชรดอกแก้ว เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 9 นาที พระสงฆ์จำนวน 5 รูป เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลในพิธีมอบบ้าน บ้านเพชรดอกแก้ว จากนั้น นายพัฒนศักดิ์ เปลี่ยนรัมย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว และผู้บริหารโรงเรียนในอำเภอเมืองสระแก้ว ร่วมกันตักบาตร นายสนั่น มณีสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ประธานชมรมผู้บริหารอำเภอเมืองสระแก้ว ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ จากนั้นกรวดน้ำ รับพร อีกทั้งพระสงฆ์พรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล นอกจากนี้พร้อมรับชม VTR กิจกรรมเดินวิ่ง Walk and Run แบ่งปันรอยยิ้มให้เด็ก สร้างบ้านให้นักเรียน บ้านเพชรดอกแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายอุทัย คำศรีหา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 มอบหมายให้นายพัฒนศักดิ์ เปลี่ยนรัมย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ร่วมพิธีมอบบ้าน บ้านเพชรดอกแก้ว ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกิจกรรมเดินวิ่ง Walk and Run แบ่งปันรอยยิ้มให้เด็ก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 จำนวน 112,000 บาท พร้อมเปิดกรวยถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 จากนั้น นายมงคล สุขเสริม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินสวนอ้อย กล่าวรายงานรับมอบบ้าน บ้านเพชรดอกแก้ว โดยมีนายฐานิส เทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีรับมอบบ้าน บ้านเพชรดอกแก้ว ให้กับเด็กหญิงวรรณสา มาบุรี และเด็กชายอาคม มาบุรี โรงเรียนบ้านเนินสวนอ้อย นายฐานิส เทียนทอง ประธานในพิธีรับมอบบ้าน นายพัฒนศักดิ์ เปลี่ยนรัมย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว และผู้บริหารโรงเรียนในอำเภอเมืองสระแก้ว อีกทั้งผู้นำชุมชน ร่วมในพิธีรับมอบบ้าน บ้านเพชรดอกแก้ว ในครั้งนี้ด้วย